แกบันทึกภาพมาตลอดทางนะฮะ ทุกอย่างโอเคไหมครับอาจารย์ อย่าเพิ่งชวนคุย อย่าเพิ่งชวนคุย
สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้จะเป็นวิดีโอ recap งานวิ่งนะครับ Khon Kaen 21 เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา ก็ต้องบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยผมไม่ได้ตั้งใจจะมาวิ่งงานนี้นะครับ เพราะว่าเข้าใจผิดว่าจะต้องไปวิ่ง trail สัปดาห์นี้ดูวันผิดก็เลยตัดสินใจแบบในเมื่อว่างแล้วเนี่ยเราก็เลยมา วิ่งงานนี้เลยแล้วกันใกล้บ้านแล้วก็เป็นระยะที่กำลังโอเคนะครับผมเองเนี่ยไม่ได้มีเป้าหมายในการวิ่งระยะ half หรือว่าทำเวลาอะไรมานานแล้วนะเคยทำเวลาได้ดีที่สุดเมื่อ 8 ปีก่อนที่งานขอนแก่นมาราธอนนะสนามก็ยากกว่านี้ด้วย ตอนนั้นวิ่งได้ 1.43 นะครับแล้วก็ตั้งใจฝึกซ้อมมากนะตอนนั้น แต่หลังจากนั้นมาเนี่ยผมก็ไม่ได้มีเป้าหมายอะไร จนมาถึงเมื่อปลายปีก่อนนี่แหละที่ไปวิ่งขอนแก่นมาราธอนคือกลับมาซ้อมมาราธอนอีกครั้ง แล้วก็ได้ผลลัพธ์ที่ค่อนข้างน่าพอใจนะครับ 4 ชั่วโมง 4 นาที อาจจะไม่ได้sub 4 นะ แต่ก็ถือว่าพอใจกับ performance ผลงานส่วนตัวมากๆ หลังจากขอนแก่นมาราธอนเนี่ยผมก็ อาจจะวิ่งน้อยลงเพราะว่าถือว่าพักผ่อนด้วยนะครับ แล้วก็เตรียมตัวไปวิ่ง trail ด้วย ฉะนั้นวิ่งแต่ละสัปดาห์เนี่ยจะวิ่งอยู่ที่ประมาณ 2-3 ครั้งเท่านั้นเอง แล้วหลังจากนั้นก็จะไปทำ crossfit อะไรอย่างนี้มากกว่า ฉะนั้นงานนี้เนี่ยก็เลยไม่ได้มีเป้าหมายอะไร แต่โชคดีที่ก่อนวันแข่งเนี่ยผมก็ได้มีโอกาสคุยกับพี่สะนะครับรันวิสะว่าพี่เขามาวิ่งอะไรเหรอ มีเป้าหมายอะไรอย่างเงี้ย พี่เขาก็บอกว่าพี่เขามาวิ่งกับพี่แอนทองประสมนะครับ พาพี่แอนวิ่ง ผมก็เลยถามพี่แกไปว่า เฮ้ย อย่างนั้นเนี่ยพรุ่งนี้ผมไปวิ่งกับพี่สาได้ไหมอะไรเงี้ย เผื่อว่าผมจะได้ถ่ายวิดีโอไปด้วย ผมจะได้มีเป้าหมายด้วย เพราะว่าผมไม่ได้ set goal เอาไว้ไง ผมไม่ได้เซตเป้าหมายเอาไว้ พี่สาก็เลยบอกว่า เฮ้ย มาเลยมาเลยมาวิ่งด้วยกันอะไรประมาณนี้ครับ ผมก็เลยเฮ้ยโอเคเลย งั้นมีเป้าหมายแล้ว เดี๋ยววิ่งตามนี่แหละ วิ่งกับพี่แอนได้คอนเทนต์ด้วยได้ถ่ายวิดีโอด้วย อะไรประมาณนี้ น่าจะได้แรงบันดาลใจดีๆนะครับ แต่ท้ายที่สุดแล้วคือผมกลับบ้านมาผมก็มาถามลิลลี่แมวเป้านะว่าเอ้ยจริงๆผมควรไปวิ่งหรือเปล่าวะผมกลัวไปรบกวนพี่เขาไปรบกวนพี่สาเขาหรือเปล่า ไปรบกวนพี่แอนเขาหรือเปล่า เพราะว่าเขาอาจจะมาซ้อมอะไรอย่างเงี้ย กลัวจะไปทำให้เขาเสียสมาธิ ท้ายที่สุดแล้วก็เลยตัดสินใจว่า เออ ไม่ไปดีกว่า วิ่งไปตัวคนเดียวนี่แหละ ปีนี้เป็นปีที่แปลกนะ เพราะว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยเวลาลงงานวิ่งอะไรอย่างนี้เนี่ยผมก็มักจะมีทีมมีเพื่อน หรืออย่างน้อยก็มีอาจารย์พัฒน์มาลงด้วยอะไรอย่างนี้ แต่ช่วงหลังอ่ะส่วนมากผมก็จะไปวิ่งกับลิลลี่ แล้วก็ถ้าไม่จำเป็นผมก็แทบจะไม่ลงวิ่งเดี่ยวเลยเพราะผมรู้สึกว่ามันอาจจะไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่ไม่ได้มีสีสันมากนะครับ แต่ครั้งนี้ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่ผมจะต้องวิ่งอยู่คนเดียว ระหว่างที่ผมขับรถมาเนี่ยผมก็ตัดสินใจว่า เอาไงดีวะ วันนี้เราจะเป้าหมายอะไรดีเนี่ย เราจะวิ่งเฉยๆเหรอ เราจะ enjoy บรรยากาศขอนแก่นเหรอ ทำไมเราต้อง enjoy ว่าเราก็อยู่ขอนแก่นอยู่แล้ว เราแทบจะรู้ทุกซอกทุกมุมของขอนแก่นอยู่แล้วอะไรเงี้ย ก็เลยแบบตัดสินใจแบบโค้งสุดท้ายเลยว่า เออ งั้นเราลอง วิ่งไปกับ pacer 1.45 แล้วกัน เพราะว่ามันน่าจะเป็น pace ที่ เราพอจะทำได้วิ่งได้ถึงแม้ว่าเราอาจจะไม่ได้ซ้อม speed workout เยอะมากก็ตาม ผมก็เลยตัดสินใจวิ่งไปกับ pacer 1.45 ตั้งแต่แรกเลยนะครับ ก็ต้องบอกว่าหลังจากวิ่งไปเนี่ยผมรู้สึกว่าร่างกายผมค่อนข้างพัฒนานะ โดยเฉพาะเรื่องของระบบหายใจ คือสังเกตได้ง่ายๆ ก็คือเรื่องของ heart rate ที่ ผมรู้สึกว่ามันไม่ได้พุ่งสูงปี๊ดคือมันไม่ได้พุ่งไปแบบโซน 5 อะไรอย่างเงี้ย ประมาณ 5 โลแรกก็จะอยู่แบบโซน 3 ปริ่มๆ อะไรเงี้ย วิ่งไปอีกตามไปเรื่อยๆ ประมาณโลที่ 10 ผมก็รู้สึกว่า heart rate ผมอยู่ที่ประมาณ 160 เท่านั้นเอง มันไม่ได้แบบปรี๊ดเวลาการที่ผมหายใจอ่ะ มันสามารถ control ได้ มันไม่ได้แบบหอบ เหนื่อยอ่ะ ผมก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยร่างกายเราค่อนข้างโอเคนะวันนี้น่าจะจบได้ตามเป้าหมายที่ตั้งเอาไว้นะครับ ก็ต้องบอกเลยว่าเส้นทางของ khon Kaen 21 เนี่ย จริงๆมันก็มีหลายจุดที่เป็นไฮไลท์นะ ไม่ว่าจะเป็นจุดวัดหนองแวงนะครับ ถ้าเกิดใครเคยมาวิ่งขอนแก่นมาราธอนเนี่ย ทุกคนน่าจะได้ผ่านจุดนี้ถ้าเกิดวิ่งระยะ full marathon Khon Kaen 21 ก็ได้วิ่งผ่านตรงนี้เหมือนกันนะ แล้วก็จุดสตาร์ทเนี่ยเริ่มต้นที่ประตูเมืองของจังหวัดขอนแก่น แล้วก็จบจุดเดียวกันนะครับ 80% ของสนามเป็นพื้นที่ราบแทบจะไม่มีเนินเลยนะครับ แล้วมันจะมีช่วง จุดกลางๆที่ต้องวิ่งเข้าไปบึง ทุ่งสร้างอ่ะ จุดนั้นอ่ะเป็นจุดที่ผมรู้สึกเหนื่อยมาก เพราะว่าเส้นทางเนี้ย 3-4 กิโลตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นคอนกรีตแทบจะทั้งหมดเลย ใครที่เคยวิ่งบนคอนกรีตเนี่ยเมื่อเปรียบเทียบกับลาดยางเนี่ยจะรู้เลยว่าโอ้โหการวิ่งบนคอนกรีตเนี่ยมันกินแรงมากๆเลย ไม่ว่าคุณจะใส่รองเท้าอะไรก็ตาม ผมรู้สึกว่าผมไม่ชอบวิ่งบนคอนกรีตเลยอ่ะมันสะท้านมากนะครับ พอเข้ากิโลที่ 15 ผมเริ่มรู้สึกว่าระบบหายใจผมยังโอเคนะ แต่ว่า ร่างกายผมอ่ะด้วยความที่ผมไม่ค่อยได้ซ้อม speed workout อ่ะ มันเหมือนจะตันๆและที่สำคัญคือผมโหลดพลังงานไม่ดีก่อนวิ่งด้วย ด้วยความที่ประมาทเกินไปประมาทว่าตัวเองน่าจะวิ่งได้แบบไม่ต้องโหลดไม่ต้องกินอะไรอย่างเงี้ย คือ ผมคิดผิดมากเพราะว่าผมไม่ได้โหลดพลังงานก่อนวิ่งเลย แล้วระหว่างวิ่งอ่ะจริงๆกิโลเมตรที่10ผมควรจะต้องเติมเจลก่อนใช่ไหมผมค้างไปจนถึงกิโลเมตรที่15แล้วค่อยเติมเจล อันนี้คือประมาทเกินไปนะครับทำให้ช่วงท้ายเนี่ยใจออกพูดตรงๆเลยว่าช่วงท้ายเนินเยอะด้วยนะครับช่วงกิโลเมตรที่แบบ 17-18 เนี่ยผมพยายามที่จะเกาะพี่ๆ pacer เข้าไปให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะเพราะผมคิดว่าเฮ้ยถ้าเราสามารถเกาะไปได้จนถึงกิโลเมตรที่ 17-18 อ่ะเราน่าจะจบตามเวลาที่คาดหวังได้ แต่พอเอาเข้าจริงๆอ่ะพอถึงกิโลเมตรที่ 18 ปุ๊บโอ้โหบอกเลยว่าผมต้องยอมเดินแป๊บหนึ่งเพื่อให้ร่างกายมันได้ recovery ก่อนนิดหน่อย แล้วก็กินน้ำกินท่าให้มันดีๆ แล้วค่อยวิ่งไปต่อ พอร่างกายมันเริ่ม recover ขึ้นมานิดหน่อยแล้วผมก็พยายามที่จะวิ่งไปตาม speed ของผมที่สามารถควบคุมได้
ผ่านมา 20 โลแล้วครับ โลสุดท้าย เข้าเส้น
ตอนนี้เวลา 1:41 ครับ ไม่น่าทันนะ 1:45 แต่ก็ happy ละ 800 เมตร ซึ่งท้ายที่สุดแล้วพอมันเข้ามาโค้งสุดท้ายช่วงโค้งสุดท้ายจริงๆอ่ะ2 กิโลเมตรสุดท้ายอ่ะผมรู้สึกว่า เฮ้ยเราจะโอเคเลยก็ได้นะตรงเนี้ยเราจะเดินก็ได้เราถือว่าทำได้ตามเป้าหมายแล้วแล้วเวลาก็ไม่ได้แย่ด้วยไม่น่าเกิน 1:50 ซึ่งถือว่าน่าพอใจมากโค้งสุดท้ายกิโลสุดท้ายที่มันจะเห็นป้ายประตู เมืองอยู่ข้างหน้า ผมรู้สึกว่าผมทำใจไม่ได้ถ้าเกิดผมจะต้องเดิน แล้วเวลามันจะได้เกิน 1:45 มาเป็น 1:46 1:47 อย่างเงี้ยผมก็เลยแบบกัดฟันเลยนะ คือตอนนั้นน่ะพลังงานผมแทบจะไม่เหลือแรงแล้วนะครับเพราะว่าการโหลดการนอนพักผ่อนที่ไม่เพียงพอของผมผมก็เลยกัดฟันไปเลยสุดท้าย sprint อยู่ที่ pace 4 ต้น sprint สุดๆอยู่ที่3 ครึ่งอ่ะ จนเข้าเส้นชัยไป นะครับ
400 เมตร หนึ่งรอบสนาม ถึงแล้วครับ ประตูเส้นชัยอยู่ข้างหน้า
<laughs>
เอาเพื่อนผมมาแล้วครับอาจารย์เต้ยจาก where2run ครับ อาจารย์เต้ยนะดูสภาพ ผมดูสภาพเพื่อนผมนะมาทำงานต่อ เดี๋ยวถ่ายภาพไว้ก่อนถ่ายภาพไว้ถ่ายภาพไว้ก่อนนะ ไหวไหมไหวไหมไม่ไหวนะ อาจารย์เต้ยโอเคไหมครับโอเคโอเคอาจารย์เต้ยได้อยู่ฮะ โอเคอยู่ครับ ได้ครับได้ครับ แกบันทึกภาพมาตลอดทางนะฮะทุกอย่างโอเคไหมครับอาจารย์ ได้แล้วได้แล้วโอเค
มันเหนื่อย
มันเหนื่อยครับมันเหนื่อยฮะก็ต้องขอบคุณนะครับอินฟลูเอนเซอร์อีกท่านหนึ่งนะครับอาจารย์เต้ยนะฮะขอบคุณมากเลยครับจาก where2run ครับ
where2run นี่ทำไมคอนเทนต์มันเหนื่อยเลยครับ
ทำคอนเทนต์เหนื่อยขนาดนี้เลยเหรออาจารย์ โอ้
เวลามันได้ไงมันก็เลยแบบอัดมาหน่อย
ทำเวลาสักหน่อยฮะอาจารย์เต้ยวันนี้ฮะใส่อะไรฮะวันนี้ฮะ อาจารย์เต้ยฮะ
สกายครับ
อาดิดาสไม่ใช่ ASICS ฮะ Sky Meta Sky ฮะ
อย่าเพิ่งชวนคุย
อย่าเพิ่งชวนคุย
โอเค
creator เป็นพวกคอนเทนต์
ครับ สวัสดีครับ
พอเข้าเส้นชัยไปปุ๊บเนี่ยสภาพก็เป็นไปตามที่เห็นเลยครับคือทรุดล้มทั้งยืนนะครับตลอดชีวิตการวิ่งที่ผ่านมาเนี่ยไม่เคยมีครั้งไหนที่ผมวิ่งจน เซแบบนี้ล้มหน้าเส้นอ่ะเนี่ยเป็นครั้งแรกที่ผมล้มแล้วผมจะแบบ ผมรู้สึกอยากอ้วกเลยอ่ะผมจะอ้วกออกมาแต่ว่ามันอ้วกไม่ออกอ่ะมันไม่มีอะไรอยู่ข้างในท้องไม่มีพลังงานไม่มีอะไรเลยอยู่ในท้องอ่ะแต่คือตอนนั้นอ่ะผมก็ยังมีสตินะแล้วผมรู้สึกว่ามันยังไม่ได้แบบว่า รุนแรงอะไรขนาดนั้น แต่แบบ มันเป็นอาการที่แบบไม่ไหวร่างกายไม่ไหวอ่ะคือใช้พลังงาน sprint มาจนหมดหลอดอะไรประมาณนั้นอ่ะก็ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งอีเวนท์ที่ enjoy นะในการวิ่ง เพราะว่าสามารถทำได้ตามเป้าหมายที่คิดเอาไว้ แล้วก็ยังเป็นการเช็คตัวเองได้ว่าเฮ้ยจริง ๆ แล้วเนี่ย ถ้าเกิดเราซ้อมดีๆ เรามีตารางที่สม่ำเสมอ เราตั้งเป้าหมายดีๆเนี่ยร่างกายเราก็ยังสามารถที่จะแบบเล่นกับความเร็วได้อยู่นะ เราอาจจะไม่ได้เร็วขึ้นมากมายขนาดนั้นหรอกด้วยอายุของเราที่มันเพิ่มมากขึ้น เราก็รู้สึกว่าเรายังรักษาสภาพร่างกายของเราได้ดีอยู่ ซึ่งก็ถือว่าเป็นอะไรที่แบบโอเคมากๆแล้ว ส่วนใครที่อยากจะฟังการรีวิวรองเท้านะครับ อันนี้เดี๋ยวผมขอเวลานิดนึงนะ ผมรู้สึกว่าอยากจะพูดอะไรกับรองเท้าคู่นี้กับเจ้า ASICS Metaspeed Sky Tokyo นะฮะ แล้วเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังว่าความรู้สึกของผมหลังจากที่วิ่งกับคู่นี้ใน pace แบบนี้เวลาประมาณนี้ในระยะ half เนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ ส่วนเพื่อนๆคนไหนที่ได้มาวิ่งขอนแก่น 21 นะครับ ลอง feedback กันมาได้ว่าชอบไม่ชอบสนามนี้ยังไงนะครับ อยากให้ปรับปรุงตรงไหน จะได้เอาเสียงนี้ไปช่วยบอกผู้จัดให้เขาพัฒนา จะได้เป็นงานวิ่งที่แบบทุกคนมาแล้วก็ enjoy สนุกสนานกันได้นะครับ เพื่อนๆคนไหนมาวิ่งนะครับ มาช่วยกันรีวิวสนาม คอมเมนต์ข้างล่างตรงนี้นะครับ แล้วบอกได้ว่าทำเวลาไปได้เท่าไหร่ พอใจกับผลงานตัวเองไหม แล้วเดี๋ยวเจอกันสนามหน้าวิดีโอหน้าจะเป็นอะไร รอติดตามกับผมเต้ยwhere2runครับ วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ